ยึดเมืองนี้ได้แล้วทหารทุกคนตีล้อมเอาไว้เฮ้ยทหาร รูปร่างมันปลาเลยเคลื่อนตัวเลยมึงเนี่ย เฮ้ย ทำความเคารพ หยุด ดีมาก เฮ้ย สั่งให้ทหารทุกคนน่ะ ล้อมเมืองเนี่ยเอาไว้และจับผู้หญิงน่ะมาเป็นเฉลยทำความเคารพ หยุด ดีมากทหารข้า เราทำอะไร ท่านจะต้องทำตามเรา
รับด้วยเกล้า
ซีเล็กทูน่า ซี เล็ก
บ้า แค่นี้กูก็อายพอแล้ว
ว่ากูเยอะไอ้หน้ามืด เน่
จ้ะ
รูปร่างเหมือนปลาตายอะมึงอะ
จ้ะ
ปลาไม่เคยเร็ว
ไม่เข้าใจนี่ทำความเคารพดิ ดีมากไปยืนตรงนู้น เดินไปแบบทหาร ดีแถวหยุด รับรางวัลรับรางวัลโอ้พวงใหญ่เลยทำความเคารพแม่ก็ด้วยทำความเคารพ ทำไมไม่เรียกอาวุธ ขอบคุณครับ มารางวัลให้เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำความเคารพ ไอ้บ้ายุ
ไม่เกี่ยวกันเป็นเจ้าไม่ต้องทำ
เอาไงดีไม่ได้การล้อมเมืองก็ได้แล้ว
คุณเชียร์ทองคำ
เฮ้ยค่ะ
ได้คำสั่งของเราสุริยราชัน ไปค้นหาตัวธรรมราชมาให้ได้ ถ้าเจอธรรมราชฆ่าไม่ได้ตาย
รับได้เก้า
ถ้าเจอญาติพี่น้องของมันฆ่าไม่ได้หมดแต่ถ้าเป็นผู้หญิง จับมาเป็นเชลย
รับได้เก้าพี่ค่ะ